มาดูแปลงผักสวยๆงามๆครับ วันนี้มีออเดอร์มากมายนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขามีออเดอร์อะไรขายบ้าง มาชมกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ทำอะไรครับผม
อ๋อตัดผักกาดขาวส่งลูกค้าค่ะพอดีลูกค้า pre-order มา
โอ้ไหนขอดูออเดอร์หนะครับ เห็นว่าวันนี้ออเดอร์เยอะ ขอดูออเดอร์ครับ มีอะไรบ้างครับ เห็นเมื่อกี้เห็นจดยาวเลย
<laughs>
โอ้นี่ฮะ โอ้หนึ่งหน้ากระดาษ A4 เลยครับ นี่ฮะหลายคนเลยครับผม
อันนี้เดี๋ยวไปส่งตอนเที่ยง
โอ้ส่งตอนเที่ยงนี้
ใช่
อ๋อแปลว่าคือตัดสดๆแล้วก็ส่งสดๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้เป็น pre-order
ครับผม อันนี้เป็นผักอะไรครับ
ผักกาดขาวค่ะ
ผักกาดขาว โอ้นี่ครับ การตัดมาดูการตัดนะครับ จะตัดแบบไหนบ้างนะครับ
อันนี้
ตัดตรงโคน
ใช่เป็นโคนอันนี้ไม่ปีนะคะพอไม่ปีเราก็ขายเป็นกำ อย่างเงี้ยกำละ 10 บาทอันนี้เราไปมัดขายเอาอย่างนี้
อ๋อ ไปมัดขายกำละ10 บาทนะครับ
ใช่ ถ้าส่งก็ส่งกำละ8 บาท
อ๋อ นี่ครับผม ผักกาดขาวนี่ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่เลยครับตัวนี้ครับ
ประมาณ45 วันค่ะ
45 วัน
ใช่
โอ้นี่ตัดแบบนี้เลยครับ
ไวจะไว
ใช้เวลาแค่ 45 วันก็สามารถตัดขายได้แล้วครับผม ก็จะแต่งใบแบบนี้ครับ ได้แล้วนะครับ ไปมัดขายนะครับผม ได้ข่าวว่ามีช่อง YouTube ด้วยครับผม ชื่ออะไรของ YouTube ครับ เผื่อใครไปติดตามครับผม
อ๋อ สวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ค่ะ
นี่ครับ
สวนเรามีรายได้ทุกวันนะคะ
โอ้รายได้ทุกวันยังไง มาดูครับ
ใช่
ที่เห็นตอนนี้ผักก็คือสามารถที่จะตัดขายได้ตลอดนะครับผม
ใช่อันนี้มีประมาณ3 แปลงครึ่งอันนี้ตัดวันที่6แล้วเนี่ย
โอ้วันที่6แล้ว
ใช่แล้วก็จะเป็นพวกกวางตุ้งกวางตุ้งนี่เป็นตอสองแล้วก็ยังตัดขายได้นะ
นี่ครับ
กวางตุ้งก็เป็นผักที่แบบโตไว ปลูกง่ายโตไว
ครับผมก็ได้กำไรเพิ่มอีกเนาะ
ใช่ใช่วันนี้ก็มีสั่งกวางตุ้งด้วยแล้วก็มีสลัด
จากที่เรา อ๋อนี่ครับ
สลัดแปลงน้อยๆแต่ว่านั้นก็จองหมดแล้ว
จองหมดแล้วครับผม มีหลายอย่างนะครับ ดูครับ
ใช่ แล้วก็กะหล่ำดอกก็วันนี้ก็สั่ง
ยาวเลย นี่ครับ ออเดอร์มาทุกวัน รายได้มาทุกวันจริงๆนะครับผม
ค่ะ
รายได้มาทุกวันจริงๆครับ อย่างที่เห็นเลยเนาะ นี่การตัดผักต่างๆ
ใช่ใช่บางทีก็เช้าเช้าสายบ่ายเย็นอะไรเงี้ยถ้าใครสั่งเราก็ ตัดให้บางคนเขาก็มาตัดสดๆที่สวนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ ลูกค้าอยากได้สดๆที่สวนมาถ่ายรูปก็มาได้เลยครับ
ใช่
แบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตัดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แดดวันนี้ไม่ร้อนแดดเต็มใจครับ
แต่ปกติเราตัดเช้านะ ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
พอดีวันนี้มีงานเนาะเราก็
อันนี้ตัดเสร็จต้องเอาไปล้างได้ไหมครับ
ล้างด้วยมัดเสร็จแล้วก็เอาไปล้างเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยใบสนิมเราก็เอาออก
อ๋อ ครับผม ถ้าแบบนี้เราจะมัดเหมือนกันไหม มันเป็นปีแบบนี้
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ช่างเป็นโลได้นะ
อ๋อช่างเป็นโล
ใช่
อ๋อ จะมี2แบบเนาะ มีกิโลกับมัด
ใช่แต่อันนี้เราก็แถมให้น้องๆเขาน้องจะสั่งประจำเราก็แถมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นลูกค้าประจำนั่นเองนะครับผม
ใช่พนักงานออฟฟิศ อันนี้ก็นะเดี๋ยวเราจะไปตัดสลัดกัน
ครับผมนี่ฮะปอกแบบนี้เลยนะครับ
ใช่
ใบนี้เอาไปไหนต่อครับ
ไม่ได้ไปไหนเนี่ยโอ้นี่ไก่
อ๋อมีไก่โอ้โห
กินได้ใช่บางส่วนให้ไก่
นี่ครับผมแบกเข้าไปเลยครับดูครับความสุขนะครับแบบนี้เลยนะครับผม
อันนี้ตัดสลัด
นี่ฮะ มาดูสลัดครับผม
อันนี้จองหมดแล้ว
สลัดจองหมดแล้วครับผม
<laughs>
<laughs> จองหมดแล้ว
ไม่รู้จะพอกันไหม
ไม่พอก่อน อันนี้เป็นสลัดอะไรครับผม
<laughs> ไอ้ผักกาดหอมค่ะ
อ๋อผักกาดหอมนะครับ
ใช่
จองหมดแล้วครับตัดสดๆเลยครับส่งสดๆนะครับผม นี่ฮะ ต้นกำลังสวยงามนะครับ
อันนี้ก็ได้เวลาตัดแล้ว
ได้เวลาพอดีครับผม งานนี้แต่งใบเหมือน
ปลูกพร้อมกันกับผักกาดขาว
ครับพร้อมกันเลยนะครับ
อันนี้แปลงนี้ก็ตัดมาเลย
ถ้าเราถอนได้ไหมครับ
ได้
ถอนแต่ถอนก็ต้องตัดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ไม่นะบางคนเขาก็ไม่ตัดนะเขาก็ล้างแต่รากอะไรเงี้ยแต่เราตัดแล้วแพ็คใส่ถุงให้ลูกค้าดีกว่า
อ๋อ ครับผม
เพราะเขาสั่งไปเขากินวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ฝนตกมาเนี่ยนั่งยืนมองเนี่ยตายแล้วทำไง
เนี่ยฝั่งนี้ดูผักครับสวยงามนะครับดูครับเขียวขจีนะครับกะหล่ำดอกนะครับสวยงามมากนะครับผมลูกค้าสนใจที่จะอยากมาเก็บสดๆนะครับหรือสนใจที่จะสั่งนะครับตอนนี้ มีอะไรถ้าคนที่สนใจสั่งมีอะไรขายได้บ้างครับผม
อ๋อตอนนี้ก็จะเป็นพวกผักกาดขาวผักบุ้งกะหล่ำดอก
ผักกาดขาวผักบุ้งกะหล่ำดอกถั่วงอกนะครับ
ถั่วงอก ค่ะ ถั่วงอกมีทุกวัน
นี่ฮะช่องทางการติดต่อใครสนใจสั่งติดต่อได้ที่ไหนครับผม
อ๋อติดต่อได้ที่สวนจันทการหรือว่า ทางเพจอะไรนะ Facebook ก็ได้
ครับผม
แล้วก็0941694527อะไรเงี้ย
ครับผมติดต่อเข้ามาได้ครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผมบ้านโคกจะ
ใช่ ติดเลี่ยงเมือง
ตำบลท่าสว่างติดเลี่ยงเมืองครับมาได้เลยนะครับอย่ามาตัดสดๆครับแบบนี้เลยครับผม มาเลือกได้เองนะครับตามจะชอบอันไหนก็ตัดเอาเลยครับผม นี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับผม เกือบเต็มตะกร้าแล้วครับ <coughs> เกือบเต็มตะกร้าแล้วครับ นี่ฮะ แป๊บเดียวนะครับ นี่ฮะ
หมดแปลง
บรรยากาศสวยงามบรรยากาศดีมากครับตรงนี้ครับผม หมดแล้วครับตอนนี้หมดแปลงแล้วครับ <laughs> หมดแปลงหมดแปลงนะครับ หมดแล้วครับตัวนี้นะครับต่อไปตัดอะไรอีกครับ กวางตุ้งโอ้นี่ฮะมาดูกวางตุ้งนะครับอันนี้ได้ข่าวว่าตอ2ตอ3นะครับ กวางตุ้งกำไรก็คืออยู่กับตัวนี้นะครับผม
อันนี้ก็ได้รอบแรก
นี่ฮะอันนี้กำไรหลายรอบแล้วครับผม อันนี้เป็นตอ2ตอ3นะครับต้นยังสวยครับดูครับสวยงามมากนะครับ
ใช่
ตัดแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเอาไปมัดใช่ไหมครับ
ใช่ตัดไปมัด
อ๋อ มัดประมาณกี่บาทครับ
10 บาทค่ะ
10 บาท10 บาทประมาณไหนครับมัดหนึ่ง
เดี๋ยวมัดให้ดู
เดี๋ยวมัดให้ดูนะครับผม
ทำ เอาก็กรอบอยู่นะ
อันนี้ตัด
นี่น่าจะตอสองแล้วนะ
ตอ2
ตอสองสาม
แล้วมันจะงอกอีกไหมครับตอนนี้ถ้าเราปล่อย
งอกนี่ไงเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งสองอันนี้
งอกอีก
จะเป็นสามแล้วเนาะ
โอ้นี่ฮะ
อืม
แล้วว่าตอนนี้ถ้าเราปลูกแล้วเก็บกินได้เรื่อยๆครับ
ใช่
ตัดไปงอกอีกตัดไปงอกอีกครับ
อ่อนๆ
ตอนนี้แดดกำลังมาครับผมแดดกำลังดีครับ ยังไม่ร้อนมากนะครับ ตัดเข้าไปตัดเข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากำหนึ่งมันใหญ่แค่ไหนครับมาดูครับ1 กำ แต่ถ้ามารับเองก็ได้เยอะกว่านี้เนาะ <laughs> สดๆจากสวนอันนี้คือเราตัดส่งลูกค้านะครับ
ใช่ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละกำหนึ่ง
โอ้โหนี่กำใหญ่แล้วกำละกี่บาทนะครับ
10 บาท
10 บาทนะครับผม
บางทีก็แถมให้เขาด้วย
โอ้มีแถมด้วยนะครับ
ใช่
ลูกค้าที่
วันนี้แถมทุกถุงบอกไปแล้ว
อ๋ออันนี้คือแถมทุกถุงนะครับสำหรับลูกค้าที่มาเก็บเองนะครับ แถมทุกต้นนะครับ
วันนี้แหละสั่ง pre-order
<laughs> แม่ค้าใจดีนะครับผม โอเคเนาะวันนี้ก็ขอบคุณครับผมที่มาให้ชมนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามชื่อ
ค่ะ
YouTube อะไรนะครับ
สวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ค่ะ
โอเคกดติดตามด้วยนะครับ
สวนเรามีรายได้ทุกวัน
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ